Toyota Fortuner นะครับคันนี้ติดชุดลากเรือราชธีระ bigbike นะครับผมเดี๋ยวดูตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ หัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลนะครับหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในกระบอก receiver นะครับ เราใช้ตัวปิดล็อกนะครับ และตัวตับเกลียวด้านล่างนะครับผม สองตัวนี้จะช่วยไม่ให้หัวบอลหลุดจากกระบอก receiver นะครับ และล็อกตัวหัวบอลนะครับ ไม่ให้สั่นนะครับ เวลาเราลากหรือบรรทุกนะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับ จะซ่อนอยู่ใต้สเกิร์ตนะครับ ไม่มีส่วนใดยื่นโผล่มานอกตัวรถนะครับผม อันนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงหรือเจาะตัวรถนะครับผม ตัวชุดปลั๊กไฟนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กไฟขนาด เจ็ด พินนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่าหมากไฟของป้ายทะเบียนนะครับ ตัวสายไฟนะครับ จะนี้จะต่อกับตัวไฟท้ายรถนะครับผม เราจะใช้เป็นการหนีบนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับผม โอเคครับสำหรับ Toyota Fortuner ครับ ติดชุดลากเรือราชธีระ bigbike นะครับผม